น้ำเหลืองเป็นสนิม แก้ได้ง่ายง่าย น้ำเป็นสนิมนะครับแก้ไขด้วยสารส้มนะครับมันก็จะใส
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สิพาพี่น้องมา แก้ไขครับแก้ไขน้ำที่เป็นสนิม น้ำเป็นสนิมน้ำน้ำเป็นน้ำค่ำครับภาคอีสานเอิ้นว่าน้ำคำครับเป็นสีเหลืองๆมันจะเกิดจากน้ำบ่อน้ำบาดาลที่ตรงไหนมี สนิมเยอะๆนะครับ หรือว่าน้ำสีเหลืองๆมีกลิ่นคาวนะครับ วันนี้มีวิธีแก้ครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ไขนะครับพี่น้อง อันนี้คือ เขาเรียกว่าสารส้ม ภาคภาคอีสานเอ่นว่าหินส้มนะครับ มีอยู่สองก้อนครับ ผมจะเอามาใส่ในบ่อ บ่อบาดาลนี่แหละครับ ทิ้งลงไปเลยสองก้อนนะครับ สองก้อนก็จะใช้ได้ประมาณสักเป็นเดือนนะครับมันจะทำให้น้ำใส ไม่เป็นสนิมไม่เป็นน้ำคำนะครับน้ำจะบ่เป็นสีเหลือง แก้ปัญหาน้ำบ่เป็นสีเหลืองแล้วก็ไม่เป็นน้ำคำไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ทิ้งลงไปเลยครับ ทิ้งไปเลยแช่ไปเลย แช่ไปประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากน้ำที่เป็นสนิมน้ำคำสีเหลืองเนี่ยมีกลิ่นคาว มันก็จะหาย แต่มันก็ไม่ได้หายถาวรนะครับ มันก็จะหายประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วก็ทำครั้งหนึ่ง พิสูจน์ได้นะครับเพราะทำมาแล้วนะครับ พี่น้องลองออกไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ได้ผลอีหลีครับสำหรับบ่อที่เป็นน้ำเป็นสนิม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ